ผู้ที่เชื่อพระพุทธเจ้าแท้จริง นับถือจริง ย่อมตระหนักถึงพุทธพจน์ที่ว่า ความเสื่อมลาภ เสื่อมยศ เสื่อมญาติ บริวาร เป็นเรื่องเล็กน้อย ความเสื่อมจากปัญญาเป็นเรื่องใหญ่ จึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญ เป็นผู้ไม่เสื่อมจากปัญญา แม้จะเสื่อมอย่างอื่น แต่ถ้าได้ปัญญามาก็คุ้ม เพราะปัญญาเป็นคุณธรรมสูงสุดในชีวิตคนอาจารย์วศินทร์ อินทสระค่ะ อาจารย์คะ อยากจะชวนอาจารย์คุยด้วยเรื่องของปัญญาที่แท้จริงกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ
ด้วยว่าใครๆที่เกิดมาเนี่ยนะคะ อาจารย์ต่างก็ล้วนอยากเป็นคนมีปัญญาด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะยากดีมีจน ต่างก็ไม่มีใครปรารถนาในความโง่เขลาหลงมัวเมามาครอบครอง บางคนก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้มีปัญญามาก
ครับ
บางคนก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่พอมีปัญญา แต่เท่าที่เราเห็นกันเนี่ย หลายครั้งเราจะเห็นว่าผู้ที่อ้างเอ่ยว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้มีปัญญา โดยเฉพาะปัญญาทางธรรมด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ยังคงมีพฤติกรรมบางอย่างที่ดูคล้ายจะเป็นความหลง ดูดูเหมือนจะไม่ใช่ทางสายตรงที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ให้เราเดินตามนะคะ เราจะมีอะไรเป็นข้อสังเกตได้ไหมคะว่าบุคคลใดจะเป็นคนที่มีปัญญาอย่างแท้จริง
ปัญญาเนี่ย ความหมายดีนะแปลว่าความรู้แจ้ง
ค่ะ ค่ะ
เห็นแจ้ง อันนี้คือปัญญา ปัญญาคือแสงสว่างในโลก ปัญญาทำให้เราพ้นทุกข์ได้
ค่ะ
ทีนี้ว่าปัญญาเราจะแบ่งเป็นสองด้าน อันนี้แบ่งเองนะโดยความรู้สึก
ค่ะ
คือปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรม ปัญญาทางโลกนี่เราก็มักจะมองเห็นว่าใครก็ตามที่คิดประดิษฐ์สิ่งใดขึ้นมา แล้วก็นำเอามาใช้ประโยชน์ในทางโลกได้ เกื้อกูลทำให้โลกเรานี้พัฒนาขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นปัญญาทางโลก การศึกษาเล่าเรียนนะเรียนแล้วได้ปริญญาบัตรปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ อันนี้ก็เป็นปัญญาทางโลก เพื่อจะนำเอามาประกอบอาชีพ เป็นปัญญาหาข้าวกิน
ค่ะ
แต่ปัญญาทางธรรมเนี่ย เป็นปัญญาที่เกิดจากการได้ยินได้ฟัง การคิดนึก แล้วก็การพิจารณาการเฝ้าดู ผลปัญญาทางโลกทางธรรมเนี่ยต่างกัน คือปัญญาทางโลกเนี่ย มันดับทุกข์ให้กับเราไม่ได้ ดับทุกข์ทางจิตใจไม่ได้
ค่ะ
เราอาจจะมีวัตถุสร้างวัตถุได้มากมาย แต่ใจก็ยังเป็นทุกข์แต่ปัญญาในทางธรรมเนี่ย สามารถดับทุกข์ในใจได้อย่างสิ้นเชิง แก้ปัญหาชีวิตได้ เราจะสังเกตว่า คนที่ประสบผลสำเร็จในทางโลก ที่มีปัญญามาก ฆ่าตัวตายก็มีเป็นโรคจิตโรคประสาทก็มี แต่คนที่ บรรลุผลในทางธรรม เช่นเป็นพระอริยเจ้า จะไม่มีการที่จะเป็นโรคจิตโรคประสาท หรือถึงกับฆ่าตัวตายใช่ไหมแสดงว่าปัญญาทางโลกเนี่ยยังดับทุกข์ ทางด้านจิตใจไม่ได้เนี่ยบางทีก็เพิ่มทุกข์ได้ซ้ำไปถ้าไปยึดมั่นถือมั่นมากๆปัญญาทางธรรมเนี่ยดับทุกข์ได้
เป็นไปได้ค่ะ
อันนี้เราจะแบ่งได้สองอย่าง
แต่พอพูดถึงปัญญาทางธรรมก็ยังมีบางอย่างซึ่งเราดูเหมือนไม่ใช่เหมือนกันนะคะอาจารย์อย่างเช่นยังหลงติดอยู่ในอะไรบางอย่างซึ่งไม่น่าจะใช่อะค่ะ
ยังไม่เข้าใจปัญญาทั้งหลายเนี่ยจะเป็นทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดีเนี่ย เราจะแสวงหาได้ด้วยสามทางด้วยกัน
ยังไงคะ
การได้ยินได้ฟัง ก็ถือว่าเป็นการสั่งสมปัญญาในทางธรรมเหมือนกัน แล้วก็ได้อ่านเนี่ยได้เรียนได้อ่าน จากหนังสือเนี่ย อันนี้เป็นปัญญาขั้นต้นๆขั้นต่อมาคือปัญญาขั้นคิดนึก พิจารณา หาเหตุหาผล อันนี้เป็นปัญญาขั้นที่สองเรียกว่าจินตามยปัญญา
อันแรกเป็นสุตตะ
สุตตมยปัญญา
ค่ะ
ปัญญาเกิดจากการคิดนึกนี่แหละ ส่วนปัญญาขั้นที่สามเนี่ย ปัญญาในขั้นหลุดพ้นเลย
ค่ะ
ก็เรียกว่าภาวนามยปัญญาคือการมีสติ เฝ้าดู เฝ้ารู้เฝ้าเห็นในสิ่งนั้นอยู่ จนเกิดความรู้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้ง แล้วก็สามารถที่จะปล่อยวาง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ จิตก็เลยพ้นออกไป ปัญญาในทางโลกเนี่ยส่วนมากก็ได้แค่คิดนึก ส่วนการพิจารณานั้นเข้าถึงตัวเหตุผลที่ว่า พ้นไปจากปัญหาเนี่ยยังไม่มี แต่ปัญญาทางธรรมเนี่ยพ้นได้
ค่ะ
จะสังเกตดูผลจะต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เรามีความหลงงมงาย เพียงแค่ได้ยินได้ฟังเนี่ย บางทีมันก็แก้ไขไม่ได้ บางทีก็ไม่เข้าใจเรื่องบางอย่าง เพียงแค่เรารับรู้ไว้เนี่ย มันก็สามารถไม่หลงไม่งมไม่งายได้เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับแต่ละคน อย่างเช่นเรื่องกรรมเนี่ยเรื่องกรรมนี่สำคัญ คิดจะไปแก้กรรม มันเป็นไปไม่ได้หรอก
นั่นน่ะสิคะ
พุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่าทุกคนต้องเป็นไปตามกรรมนะกรรมมีไว้เพื่อยอมรับแต่ไม่ใช่มีไว้แก้หรือ ยอมแพ้หรือยอมจำนน
ค่ะ
กรรมมีไว้ยอมรับแต่ไม่ใช่มีไว้ยอมแพ้หรือไปแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
แต่เราสามารถที่จะ สร้างกรรมดี
คือหมายความว่าเราแก้ไขกรรมเก่าที่เราทำไว้แล้วไม่ได้แต่เราสามารถแก้ไขโดยทำกรรมใหม่
ไม่ได้หรอก สร้างกรรมใหม่
ที่ถูกต้องดีงามเพิ่มเติมได้
กรรมเนี่ย กรรมเนี่ยลบล้างไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่เราสามารถทำให้ลบเลือนได้
อืม
โดยการสร้างกรรมดี
ค่ะ
สร้างกรรมดีเข้าไว้ละกรรมชั่ว แต่สร้างกรรมดี
ค่ะ
เห็นไหม มันทำให้กรรมเก่าหรือกรรมที่เราสร้างไว้ก่อนเนี่ยกรรมชั่วเนี่ยมันเบาบางลงได้
ค่ะ
ยิ่งเราสร้างกรรมดีมากๆเนี่ยยิ่งเป็นการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นกรรมดีนะ
ค่ะ
เป็นกรรมดีปฏิบัติจนกระทั่งจิตใจเนี่ยอยู่เหนือกรรม ถ้าอยู่เหนือกรรมได้แล้วก็แม้แต่กรรมชั่วที่ทำมาแล้ว และกรรมดีที่เรากำลังสร้างใหม่เนี่ยก็ส่งผลไม่ได้ อยู่เหนือกรรมหมายถึงว่าหลุดพ้นไปแล้วจากกรรม
ค่ะ
กรรมมันเกิดขึ้นที่กายที่จิต
ค่ะ
เราทำกรรมทางกายก็มีผลทางกายทำกรรมทางจิตก็มีผลทางจิต แต่ถ้าเรามาเจริญสติเพื่อให้เกิดปัญญา เห็นว่ากายจิตมันไม่ใช่เราซะแล้ว
ค่ะ
จิตมันก็จะพ้นออกมาจากกรรมชั่วแล้วก็กรรมดีอยู่เหนือกรรมเลย
ค่ะ
เนี่ยหรือว่าเข้าสู่นิพพานเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของกรรมเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้หรอก การแก้ไขเป็นการให้กำลังใจกัน
ก็เป็น ค่ะแต่ก็เป็นช่องทางนะคะอาจารย์ที่หลายต่อหลายสถานที่เนี่ยมักจะเอาเรื่องของกรรมเนี่ยมาบอกว่าแก้ได้ ด้วยวิธีการต่างๆนานาแล้วก็ผู้คนก็พากันไปแก้กันใหญ่เลยค่ะ จะด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่ แต่คนส่วนใหญ่จะกลัว กลัวกรรมชั่วกรรมไม่ดีที่ตัวเองทำมา แล้วก็พอมีคนบอกว่ามีวิธีนะแก้ไขได้นะมีทางออกนะคนก็จะตื่นเต้นแล้วก็จะพากันไปแก้กันใหญ่เลยโดยที่ลืมสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ ว่าหนทางที่เราจะทำกรรมใหม่ หรือกรรมเก่าของเราเนี่ยควรจะทำยังไง
การแก้เนี่ยอาจจะเป็นอุบายก็ได้นะเช่นว่าเราเคยทำความชั่วมาแล้ว แต่เรานึกทีไรเราเป็นทุกข์ทุกทีเราอาจจะมีอุบายอ่ะมานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมซะการมานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมมาเจริญสติเนี่ย มันก็ทำให้จิตใจมันดีขึ้นเหมือนกัน อันนี้เป็นการแก้ปัญหาจิตใจดีขึ้นผลสุดท้ายสามารถทำให้จิตหลุดพ้น ออกมาจากการยึดมั่นถือมั่น ของกายของจิตได้เนี่ย มันก็พ้นไปได้อันนี้เป็นการแก้แต่แก้โดยการทำกรรมดี การไปนั่งสมาธิการไปให้ทานรักษาศีลเนี่ยเป็นการแก้ให้เป็นกรรมดีไม่ใช่ว่าปรุงแต่งกรรมไม่ดีเนี่ยให้มันดีขึ้นมาได้
อืม อะไรอย่างสมมติว่าไปนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยเคยไปทำกรรมอะไรมาไว้แล้วก็มีอาการต่างๆออกมาอย่างนี้
อันนี้เป็นการยอมรับ
ยอมรับ
<laughs> เป็นการยอมรับใช่ไหมกรรมมีไว้ยอมรับพอยอมรับแล้วเนี่ยใจมันก็จะสบายไงได้กำลังใจแล้วก็มีการปล่อยวางถ้าเกิดปัญญา ก็คือเรามาทำกรรมดีนั่นเอง ทำกรรมดีเพื่อจะให้มันลบเลือน
แสดงว่าอาจารย์เห็นด้วยเหรอคะว่าควรจะไปนั่งสมาธิให้อาการกรรมของเราเกิด
สมาธิเนี่ยทำให้จิตสงบเมื่อจิตสงบเนี่ยเป็นกรรมดีนะเป็นบุญนะพอจิตสงบแล้วเนี่ยไอ้ความสงบของจิตเนี่ย มันทำให้ไอ้ความคิดต่างๆที่ปรุงแต่งต่างๆเนี่ย มันหายไปได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย บางทีเมื่อจิตสงบแล้วมันเกิดเป็นภาพนิมิตใครก็ตามทำอะไรไว้เนี่ย มันจะมีภาพนิมิตเกิดขึ้นในจิตที่มันสงบ จะมีภาพนิมิตขึ้นมาหลายอย่าง
อาจารย์กำลังบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ใจเราสงบแล้วมันจะเห็นภาพอะไรบางอย่างในใจของเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วเราควรจะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นยังไงคะ
อ๋อเราก็ยอมรับสิ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นเรื่องธรรมดานะเป็นภาพนิมิตที่เราเคยทำมายอมรับมันซะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเป็นทุกข์กับในภาพนิมิตนั้น
ค่ะ
นิมิตน่ะมันไม่ใช่ของจริงหรอกเป็นสิ่งที่จิตมันปรุงแต่งขึ้น
ไม่ใช่ของจริงแล้วเราต้องยอมรับด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ อ๋อยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นนะมันเกิดขึ้นจริงแต่สิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริงเกิดขึ้นจริงนะเพราะเรารู้อยู่ว่าอ๋อนี่เรากำลังโกรธนะกำลังเครียดกำลังเป็นภาพนิมิตที่ไม่ดีขึ้นมาจริงนะแต่สิ่งที่เป็นภาพนิมิตนั้นอาจจะไม่จริงก็ได้ เพียงรับรู้รับทราบไว้ จิตมันก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในภาพนิมิตนั้น ไม่ต้องเข้าไปเชื่อไปอยู่ไปเป็นในสิ่งนั้น
ค่ะ
ถ้าเป็นภาพนิมิตที่เป็นนรกเราก็จะไปทุกข์กับนรกแสดงว่าเราไม่ได้รับรู้ไว้แต่เราเข้าไปอยู่ในนรกแล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นภาพเทวดาภาพสวรรค์เรารับรู้เอาไว้ สิ่งนั้นก็ผ่านไป ไม่ปฏิเสธแต่ว่าเรารู้เอาไว้ แล้วมันก็ผ่านไปเพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดดับทั้งนั้นนะเราเห็นการเกิดดับเนี่ยมันเป็นปัญญา ปัญญาในขั้นสูงสุดเลย เราจะปล่อยวาง พ้นจากปัญหาเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้น กรรมต่างๆที่เกิดขึ้นมาทางกายก็ดีทางใจก็ดีเนี่ย มีไว้เพื่อยอมรับ แล้วก็สร้างกรรมดีขึ้นมา ถ้าเราสามารถแก้กรรมได้เนี่ยกรรมทางกาย คือการเจ็บไข้ได้ป่วย การแก่และการตายเนี่ย เราก็จะสามารถเอาชนะตรงนี้ได้สิไปแก้ให้มันไม่ให้ป่วย มันหายโรคนี้ก็ไปเป็นโรคใหม่แก้ไม่ให้แก่พยายามที่จะสร้างกรรมไม่ให้แก่ และมันก็ต้องแก่
ค่ะ
แม้ว่าเราจะตายเราก็สร้างกรรมไม่ให้ตายโดยการใช้วิธีการสวดมนต์หรือ เทคโนโลยีทางการแพทย์สร้างกรรมเพื่อไม่ให้ตายมันก็ต้องตายอยู่ดี
ค่ะ
กรรมทางกายก็คือเรื่องของกาย จนกว่าเราจะเห็นว่าอ๋อกายมันไม่ใช่เรา และปล่อยวางกายไปซะ
ค่ะ
โดยที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นใช้กายโดยหน้าที่ปล่อยวางไป กายมันก็แตกทำลายไปตามหน้าที่ ใจไม่ต้องเป็นทุกข์นี่อยู่เหนือกรรมทางกาย
ค่ะ
กรรมทางจิตก็เช่นเดียวกันเห็นไหมจิตที่มันคิดปรุงแต่งในเรื่องอดีตต่างๆที่เราเคยทำมา เราก็อยากให้มันคิดดีๆนะ แต่ใจก็จะคิดเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่เรื่อย อันนี้เป็นกรรมของจิตใจมันใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้เท่าทันมันอ๋อนี่เป็นเรื่องของจิตเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของเรานะเรื่องของจิตที่มันปรุงแต่งด้วยสติ เมื่อเกิดปัญญาว่าอ๋อนี่มันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงหรอกมันเป็นเรื่องของความคิด
ค่ะ
เรื่องของจิตแล้วก็ปล่อยวางมัน กรรมของจิตมันก็เป็นเรื่องของจิต แต่ว่าถ้าปล่อยวางก็เกิดปัญญาพ้นมาจากอาการเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกรรมต่างๆเนี่ย เราต้องศึกษา พิจารณาให้ดี กรรมเนี่ยถือว่าเป็นหลักใหญ่ในทางพุทธศาสนาเลย กรรมมีสามอย่างคือกรรมชั่วกรรมดี แล้วก็เหนือกรรม กรรมชั่วคือกรรมดำ กรรมดีคือกรรมขาว
ค่ะ
เหนือกรรมคือไม่ดำไม่ขาว
เอ๊ะ
เห็นไหม
กรรมชั่วที่ดำกรรมดีที่ขาวเนี่ยก็พอเข้าใจนะคะแล้วเหนือกรรมไม่ดำไม่ขาวนี่เป็นยังไงคะ
นี่แหละคือการหลุดพ้นไปแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งกรรมดีและกรรมชั่วทั้งกรรมดำและกรรมขาว ก็พ้นไปจึงบอกว่าเป็นหลักธรรมสำคัญที่จะต้องศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ศึกษาอ่านฟังหรือพิจารณาดูแล้วก็ลองปฏิบัติเราลองเจริญสติดูเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าถึงตัวปัญญาที่แท้จริงแล้วเนี่ย เราจะพ้นกรรมได้ แล้วก็จะพ้นทุกข์ได้ทั้งปวง ถ้าเราทำงานทางโลกมีปัญญาทางโลก ยังไม่เพียงพอ ควรจะมีปัญญาทางธรรมด้วยปัญญาทางโลกมีไว้เพื่อสร้างสรรค์โลกให้เจริญให้พัฒนาแต่ปัญญาทางธรรมเนี่ยมีไว้เพื่อดับทุกข์ทางด้านจิตใจ
ค่ะ
ปัญญา จะเสื่อมได้ถ้าเราไม่รู้จักเจริญสติ
อันนี้สำคัญใช่ไหมคะ
นะ สำคัญมาก
เป็นกุญแจสำคัญเลยสำหรับผู้ที่ปรารถนาความมีปัญญาเนี่ยจงอย่าได้ละเลยการเจริญสติเป็นอันขาด
เนี่ย เพราะการเจริญสติเนี่ยเป็นบาทฐานเป็นจุดตั้งต้นถ้าสติมาเนี่ยปัญญาเกิด
ค่ะ
สติไม่มาเนี่ยปัญญาไม่เกิดนะเนี่ยเพราะสติเนี่ยเป็นยานขนส่งเอาปัญญามาใช้แก้ปัญหาชีวิตปัญญาในทางธรรมเพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยอย่าละเลย เรื่องการเจริญสติ
ค่ะ
มีสติ รู้สึกตัวอยู่เสมอๆในการใช้ชีวิตของเราอย่าประมาทคนมีสติเนี่ยคือคนไม่ประมาทคนขาดสติเนี่ยคือคนประมาท เมื่อมีสติเรื่อยๆเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ใหม่ๆก็เจตนาสร้างเอาหน่อยช่วยจิตช่วยใจมันมีสติหน่อย สอนมันหน่อยสอนให้มันรู้สึกตัวรู้สึกตัว เราสร้างขึ้นมาบ่อยๆเนี่ยต่อไปเนี่ยสติเขาจะเกิดขึ้นเอง เมื่อสติเกิดเองแล้วเนี่ย เท่ากับเราเนี่ย เริ่มเข้าสู่ภาวะของปัญญา นำเอามาใช้แก้ปัญหาชีวิตชีวิตเราแล้วก็ชีวิตคนอื่น